สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรุ่น R12413073 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Collection Original diastar นะครับ มีประวัติศาสตร์ยาวนานครับกับรุ่น Original diastar ก็คือผลิตมาครั้งแรกสีทอง 1962 ครับ ก็ 50 กว่าปีได้แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นเอกลักษณ์นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นพลอยแดงชัดเจนนะครับ แล้วก็การทำเหลี่ยมพื้นไดออลด้านใน ก็มีความสวยงาม ไซส์ 35 มิลนะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนะตอนนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 50,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ รูปทรงใหม่ทำมาก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ ตัวเรือนก็ค่อนข้างบางขึ้น สายก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์แบบสายบางนะครับ รุ่นนี้สายแบบคลาสสิกขึ้นข้อมือสวยงามครับ คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับ รุ่นนี้สำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมงกันน้ำ 30 เมตร ตัวกระจกก็เป็น sapphire มีเหลี่ยมเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีสมอตรงกลางสีแดง มีวันมีวันที่ครับ วัสดุของ body ตัวเรือนก็ถือว่าทนทานต่อการขีดข่วน ความเงางามอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับ ถือว่าสวยงามเปล่งประกายไปยาวนานเลยทีเดียว แล้วก็ร้านนาฬิกา Rado ของเราเนี่ยก็รับประกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้รับประกันมากถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องรับประกันตัวเครื่องด้านในนะครับ ก็ศูนย์สวิตของเราก็ถือว่าบริการหลังการขายได้ดีเยี่ยมนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะฮะที่มาซื้อนาฬิกา Rado กับเราก็คือมั่นใจได้เลยนะครับ ในเรื่องการบริการการสวิตสนใจก็แวะมาลองสินค้าที่เคาน์เตอร์ Rado ที่ช็อปได้ทุกสาขาได้เลยนะครับครับ สวัสดีครับ